เพราะว่าปอเปี๊ยะทอดเนี้ย ไส้นะคะสามารถดัดแปลงได้ตามผักที่เรามีอยู่ตามที่เราชอบค่ะ บางคนเขาก็จะใส่เป็นต้นหอมนะคะ
ต้น
ต้นหอมแล้วก็ใส่เห็ดหอม สามารถมาหั่นเป็น ท่อนๆนะคะแล้วไปลวกนะคะ หรือไปนึ่ง นะคะ ทานกับน้ำพริก รสชาติจะออกหวานๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบจะใส่ก็ได้ค่ะตัวเนี้ย
ถ้าหากเราใส่น้ำมันเยอะไส้เขาก็จะแฉะนะคะถูลงไป ผัดเลยค่ะเขาจะได้หอม เห็นไหมคะแค่นี้เขาก็มันแล้วค่ะ เราจะพยายามผัดให้ไส้เขาแห้งที่สุดนะคะ เวลาห่อจะได้ไม่ แผ่นเขาจะได้ไม่แตก พริกไทยขาวค่ะ ตรงนี้จะเป็นรสดีนะคะ นี่ค่ะ แครอทค่ะ นี่ก็จะเป็น กะหล่ำซอยนะคะกะหล่ำปลี เป็นกะหล่ำปลีซอยค่ะ แล้วนี่ก็หัวหอม เยอรมันค่ะ ที่ต้นใหญ่ๆนะคะ ที่ให้ดู วุ้นเส้นก็ใส่ได้นะคะใส่เห็ดหอมซอยอย่างเงี้ย เห็ดหอมหั่นนะคะซอยบางๆเข้าไปก็ได้ ถั่วงอกค่ะ เนี่ยนะคะ ถั่วงอกคือต้องตัดรากตัดหัวในส่วนของที่เขา เน่าแล้วสีดำออกนะคะ เห็นไหมคะ ว่าไส้เขาผัดเขาจะแห้งเขาไม่มีน้ำ แต่อย่างเงี้ยก็ต้องกรองออกอีกทีนะคะตะแกรงใช้ตะแกรงนะคะ กรองน้ำออกอีกทีนึงเพราะว่าพวกน้ำซอสน้ำผักอ่ะ เขายังมีอยู่เขาก็ค่อยซึมลงไปนะคะ พยายามผัด แล้วก็ทำไส้ให้เขาให้ได้แห้งมากที่สุดนะคะเท่าที่จะได้ แผ่นปอเปี๊ยะเราเวลาห่อเขาจะได้ไม่ขาดแล้วก็ไม่แฉะนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำตรงกระทะเขาซึมๆนิดๆนะคะก็ถือว่า เวลาไปห่อแผ่นจะขาดได้นะคะแล้วก็เวลาทอดเขาก็จะแตกอะค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องพักไส้เขาให้เย็นสนิทนะคะค่อยมาห่อนะคะถ้าไส้ไม่เย็นนะคะตรงเนี้ย ร้อนอยู่ไปห่อแผ่นปอเปี๊ยะก็แตกเหมือนกันนะคะ ตะแกรงเราก็จะเอาไส้ลงไป ใส่ตะแกรงนะคะเพื่อให้น้ำพวกน้ำผักน้ำซอสอะไรอะนะคะที่เราใส่ เขาถึงเขาจะไม่เปียกเงี้ย แต่พอใส่ตะแกรงไปเดี๋ยวเขาก็จะซึมออกมา เหมือนกันนะคะก็จะแฉะๆนิดนึง ไม่ถือว่าน้ำเยอะ เราก็จะใส่ตะแกรงพักไว้จนกว่าเขาจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาห่อกัน ค่ะนี่ก็จะเป็นแผ่นห่อ ปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะทอด เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ40นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม แผ่นปอเปี๊ยะกันก่อนนะคะ ไส้เขาจะเย็นค่ะแล้วค่อยห่อ เพราะว่าถ้าไส้เขาไม่เย็นห่อไม่ได้ เขาจะเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย อย่าให้เขาโดนลมเยอะนะคะ พับไฟอย่างนี้นะคะแล้วใส่ถุงพลาสติก พอเสร็จ บางส่วนแล้วเราก็จะพับอย่างเงี้ยนะคะแล้วห่อใส่ถุงพลาสติกไว้เวลาหยิบออกมาใช้เราก็จะหยิบออกมา เป็นปึกอย่างเงี้ยค่ะ แป้งเขาจะได้ไม่โดนลมนะคะจะได้ไม่แห้ง นี่ค่ะ เราจะเตรียมไข่นะคะ เอาไว้แปะแผ่นค่ะไว้ทาแผ่น แต่ใช้น้ำก็ได้นะคะใช้น้ำเฉยๆก็ได้ นี่นะคะก็จะเป็นไส้ที่เรา ผัดไส้นะคะ เห็นไหมคะขนาดใส่น้ำมันนิดเดียวก็ยังมันเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำข้างล่างที่เรากรองไว้นะคะ ถึงบอกว่าผัดเสร็จแล้วให้ใส่ตะแกรงกรองเขาอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำเขาก็จะไหลลงผ่านลงไปค่ะ เส้นเราก็จะได้แห้งขึ้นนะคะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่ายังแห้งไม่สนิทนะคะ ก็ยังแฉะอยู่ แต่ก็ห่อได้ค่ะ เวลาจะเนี่ย ก็มาทั้งปึกอย่างเงี้ย แต่เราจะใช้ ผ้าคลุมเขาอีกทีนึงนะคะ ใส่ ถาดแยกต่างหากก็ใส่ผ้าคลุมอีกทีนึง แผ่นเขาจะได้ไม่แห้ง ค่ะเดี๋ยวขอห่อให้ดูอีกสักประมาณ 2-3 อันนะคะ จะใส่ไส้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ พับปลายลงมาค่ะ มันก็ซ่อนปลายนะคะ แล้วก็ดัน ใช้นิ้วค่ะ ดันแล้วก็นิ้วโป้งตัวนี้ค่ะ พยายาม กลิ้งเขานะคะ เพื่อเขาจะได้ติด
ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอน ทอดกันนะคะ ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อย่าขี้เหนียวน้ำมันนะคะ ใส่ไปเยอะๆค่ะให้เขาท่วมปอเปี๊ยะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขี้เหนียวน้ำมันเดี๋ยวเขาไปจม ก้นหม้อนะคะปอเปี๊ยะจมก้นหม้อแล้วคราวนี้เขาจะไหม้อะค่ะ แล้วก็ ตะแกรงค่ะ ใช้ผ้าครัวกระดาษครัวรองนะคะ เพื่อที่ทอดเสร็จเราจะได้มาวางแล้วก็จะได้ซับน้ำมันค่ะ เรา เอาหม้อหรือกระทะนะคะใบใหญ่ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันให้เขาร้อนเลยค่ะ เอาปอเปี๊ยะชิ้นแรกลงไปจุ่มดูนะคะว่าเขาร้อนไหม ได้ค่ะ ตรงนี้ใช้ไฟ กลางไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ปอเปี๊ยะทอดต้องใจเย็นนะคะ อย่าเร่งไฟ เร่งไฟแล้วไหม้ค่ะ ได้ค่ะ ประมาณนี้ ให้เขาเต็มหม้อพอดีนะคะ อย่าให้เขาแน่นจนซะจนเขา กลับอะไรไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใส่ประมาณพอดีนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปค่ะ เวลาเรากลับปอเปี๊ยะหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะกลับลำบากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาแน่นเกินไปก็ กลับไม่ได้แล้วก็จะไหม้ นี่นะคะที่เราทอดปอเปี๊ยะขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ตะแกรงพักไว้นะคะ ให้น้ำมันเขาลง แล้วก็จากนั้นเราก็มาจัดตั้งอย่างเงี้ยค่ะ เขาอุ่นอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันระวังร้อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันนะคะเขาจากตัวปอเปี๊ยะนะคะ ที่เขาซ่อน หรือว่าเขายังมีอยู่ในตัวแป้งอะนะคะ เขาได้ไหลผ่านลงไปข้างล่างอะค่ะ เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ อย่างเงี้ย ตรงนี้ขอกรองน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกัน จะกรองเอาเศษดำๆออกค่ะ เขาไม่กระจายเต็มหม้อแต่ไม่ชอบผงเขา เล็กๆกันนะคะ ทำให้ปอเปี๊ยะเราไม่สวย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เรากรองน้ำมันเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ฝุ่นดำๆอะไรก็ไม่มีแล้วค่ะ ได้ค่ะ หน่อยก็ขึ้นเลย สุกแล้วค่ะ แค่นี้เอาขึ้นเลยค่ะ กำลังสวยเลย ปอเปี๊ยะทอดค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่หรือไม่ก็เป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ สองน้ำจิ้มนี้รสชาติ เด็ด ค่ะ อร่อยมากสองน้ำจิ้มนี้